จะจริงอยู่ เอเตบุคลา คนเหล่าเอเตเหล่านั้น สัพเพปิแม้ทั้งหมด บัณฑิตเตนะอันบัณฑิตพุจันติเรียกว่า พาลาอิติว่าคนพาล รวบนะครับ เพราะโตออกมาจากโตนะครับ เพราะ ชีอชีวันตาหตวา ไม่เป็นอยู่ ปัญญาชีวิเตนะ โดยความเป็นอยู่ด้วยปัญญา ชีวนะโต เป็นอยู่อสาสะนะมัตเตนะอาการเรนะโดยอาการสักว่าหายใจ เตนะ ด้วยเหตุนั้น อัตถกถาจริเยนะพระอัตถกถาจารย์ วุตตังจึงตัดไว้ อัตถกถายังในอัตถกถา อิติ ว่านะครับ เลขไหน แปลรูปวิเคราะห์นะครับ เยชนา ชนเหล่าใด พลันติ เป็นอยู่แล้วก็ทิ้งอิติแล้วก็พาลาไว้นะครับมาแปลตัวนี้ก่อน อธิบายโยอธิบายอิติว่า ชีวันติ ดำรงชีพอยู่ อาการเรนะโดยอาการอสสิตะปสสิตะมัตเตนะ เพียงสักว่าหายใจเข้าและหายใจออก นะ ชีวันติ ไม่ดำรงชีพอยู่ปัญญาชีวิเตนะ โดยความเป็นอยู่ด้วยปัญญา สัทเถนะเศรษเถนะอันประเสริฐ อิติที่เราทิ้งไว้นะครับ อิติเหตุนั้น เตชนาชนเหล่านั้น พาลาชื่อว่าพาล สันทนีติยัมปิแม้ในสันทนีติปกรณ์ อัครวังสาจริเยนะพระอัครวงศาจารย์ วุตตัง นี่นะครับประโยคเดียวกัน พุทธังท่านก็กล่าวไว้แล้วอิติว่าเลขไหนนะครับ พระธาตุพระพระธาตุโหติขึ้นมานะครับ ใช้ ปานนีในความหมายว่าปาน ปานนางปราณ คือชีวนาง คือความเป็นอยู่ จะและสสนังการหายใจ รูปวิเคราะห์นะครับ โยชโน ชนใดภรติย่อมเป็นอยู่ ไขมานะครับ คือสสสติ ยังหายใจเข้าจะและปัสสติ ยังหายใจออกอยู่ เหลือทิ้งไว้นะครับ เรามาแปลเหมือนเดิมครับสำนวน บุตตังภควตาโหติมีคำที่ท่านอธิบายไว้ว่า ชีวติ ดำรงชีพอยู่ อาการเรนะโดยอาการอสสิตะปัสสิตะมัตเตนะโดยอาการเพียง หายใจเข้า และหายใจออก ณชีวติ ไม่ดำรงชีพอยู่ปัญญาชีวิตเตนะโดยความเป็นอยู่ด้วยปัญญาเศรษเถนะ อันประเสริฐ อิติเหตุนั้น โสชโนชนนั้นพาโลชื่อว่าพาล ตุส่วนว่า พาลลักขณานี้ลักษณะของคนพาล บัณฑิตเตนะอันบัณฑิตเวทิตพานิพึงทราบ ทุจินติตะจินตนาธิวเสนะ ด้วยอำนาจแห่งทุจริต มีความคิดเรื่องที่คิดชั่วเป็นต้น หิความจริง พาโลคนพาล จินตยันโตปีแม้เมื่อคิด จินเตติย่อมคิด ทุจินติตัง เอวะ แต่เรื่องที่คิดชั่วเท่าเอวะเท่านั้น อภิชาพยาปาทะมิจฉาทิฏฐิวเสนะ ด้วยอำนาจอภิชาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิ ภาสมาโนปิแม้เมื่อพูด ภาสติก็พูด ทุกภาสิตังเอวะแต่คำที่ชั่วเอวะเท่านั้น มุสาวาทาทิเพทัง อันต่างโดยวจีทุจริตสี มีมุสาวาทเป็นต้น กโรนโตปิแม้เมื่อกระทำ กโรติก็กระทำ ทุกขตากัมมังแต่กรรมที่ทำชั่วเอวะเท่านั้น ปานาติปาททิวเสนะด้วยสามารถแห่งกายทุจริตสาม มีปานาติบาตเป็นต้น เตนะด้วยเหตุนั้น ทุจริตาทีนี้ทุจริตทั้งหลายสาม ทุจินติตะจินตนาทีนี้ มีความคิดเรื่องที่คิดชั่วเป็นต้น อัสสะภาลสะ ของคนพาลนั้น บัณฑิตเตนะอันบัณฑิต ขึ้นมาตรงนี้นะครับ วุจันติตัวแรก จะ บัณฑิตเตนะอันบัณฑิต วุจันติเรียกว่าภาลลักขณา นิ เรียกว่า ภาลลักษณะ เพราะรูปวิเคราะห์นะครับ แปลเข้ารูปวิเคราะห์ อิติให้แปลว่าเพราะอรรถวิเคราะห์อิติว่าแปลเข้าด้านหลังนะครับจากรูปสำเร็จ มาหารูปวิเคราะห์ต้องแปลอิติว่าเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าแล้วสังเกตข้างในครับ ว่ามีสรรพนาม เป็นอะไรวิภัตติในข้อนี้เป็นตติยวิภัตติให้นักเรียนแปลว่า เป็นเครื่องเป็นเหตุเพราะตติยวิภัตติหมายถึงสรรพนามที่เป็นตติยวิภัตติหมายถึงกรณะสาธนะแปลว่าเป็นเครื่องเป็นเหตุนะครับ เอเตนะบุคเลนะเป็นเครื่องอันบุคคล ลักขิยติกำหนด คือยายติรู้พาโรแห่งคนพาล เปลี่ยนจากตัวประธานในรูปวิเคราะห์เป็นจติวิภัตตินะครับถ้าเกิดแปลเข้าข้างหลัง ขึ้นมาอีกครับบุจันติ บัณฑิตบุจันติเรียกว่าภาละนิมิตตานิ ภาละนิมิต เพราะออกมาจากตัวปัจจัยรวบนะครับ เพราะสัญชานนกรณโตเพราะเป็นเหตุหมายรู้ภาลสะ คนพาล จะและบุจันติเรียกอิติว่าภาลปทาทานานิ ภาลประทาน เพราะรวมเป็นการโตเพราะ จริตาปทานโตเพราะประพฤติไม่ขาดสายภารสะแห่งคนพาล เตนะด้วยเหตุนั้นภาลบัณฑิตสุตเตในภาลบัณฑิตสูตร อุปริปันนาสเก ในอุปริปันนาต วุตตัง ภควตาพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังจึงตรัสอิติว่านะครับใช้ตัวนี้เปิดเข้ามาเลขในทั้งหมดนะครับ ภิกขเวภิกษุทั้งหลายภาลลักขณานิภาลลักษณะภาลนิมิตานิภาลนิมิตภาลปทานานิภาลประทาน ภาลสะของคนพาล ตีนิ สามประการอิมานิเหล่านี้กตมานิสามประการเป็นไฉนหรืออะไรบ้างนะครับ สามประการอะไรบ้างคือนะครับประโยคคำถามต้องตอบไขมาประโยคคำตอบว่าคือนะครับคือ ภิกขเวภิกษุทั้งหลายพาโรคนพาลอิทะโลเกในโลกนี้ ทุจจินติตะจินตีจะ บิกตาในหนตินะครับแปลออกเป็นผู้ได้นะครับเป็นผู้มีปกติคิดแต่เรื่องที่คิดชั่วจะหนึ่ง ทุภาสิตะภาสีจะมีปกติพูดแต่พูดคำที่พูดชั่วจะหนึ่ง ทุกขตกรรมการีจะมีปกติเป็นผู้มีปกติทำแต่กรรมที่ทำชั่วจะหนึ่ง